สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ สาธารหรือ Sa payakorn นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการ ทำนายดวงนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะคะ จะเป็นการทำนายดวงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภจะมีโชคลาภไหม แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ จะดูให้นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมนะคะ ซึ่งท่านจะดูเป็นราศีก็ได้ดูเป็น ลัคนาเกิดก็ได้นะคะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบก็ได้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนจะดูให้ อ่า <coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะอ่ะ มาดูกัน ราศีกุมนะคะ ในเรื่องของการ งานก่อนเลย ขอดูการงานก่อนนะคะ การงานชาวราศีกุมได้ไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมาเลยค่ะ งานของคุณนะคะ งานเกี่ยวกับเรื่องฟ้าประทานพรนะคะ ฟ้าประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ อ่า เรื่องงานอ่ะ คุณ บางคนเห็นเรื่องงานเป็นเรื่องสนุกก็ได้นะคะ อ่า งานสนุกงานที่บางคนทำงานแบบ ไม่ จริงจังกับงานอะ <coughs> ทำงานเล่นๆไปนะคะ ทำงานไม่สนุก แต่ คุณน่ะจะมีบริวารมีลูกน้องอยู่ใน อ่า สังกัด อ่า นะคะ หรือว่า งานของคุณอาจจะเป็นงานสังคมสงเคราะห์งานให้การช่วยเหลือคนอื่น งานที่ปรึกษาอะไรพวกเนี้ยนะคะ งานเกี่ยวกับการสอนไพ่เฮอร์มิตขึ้นมาด้วย เนาะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ งานเกี่ยวกับการสอน งานเกี่ยวกับเนี่ยจะเด่นนะคะ บอกเลย งานเกี่ยวกับการให้ความรู้ การ อ่า เกี่ยวกับการช่วยเหลือคน สังคมสงเคราะห์ หรือเกี่ยวกับเรื่องของการ สอนเป็นครูบาอาจารย์พวกเนี้ยจะดีจะเด่น แต่ถ้า เป็นงานทั่วไปนะคะ งานทั่วไป เขาบอกปีนี้เป็นปีที่คุณน่ะจะจะ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้เยอะนะคะ ได้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่า อาจจะมีความสุขสนุกในเรื่องของการทำงานนะคะ ทำงานสนุก ทำงานมีความสุขมากขึ้น อะไรเงี้ยนะคะ อ่า <coughs> นะคะ ของชาวราศีกุมนะ บอกเลย งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ เปิดอีกใบนะ เป็นงานเกี่ยวกับความคิดนะ แต่ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานก็มี คุณอาจจะเป็นคนที่แบบย้ำคิดย้ำทำวิตกกังวล แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วมันไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆของมันเอง The World นะคะ อ่า ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ ไปได้เรื่อยๆ ไปทำงานเกี่ยวกับไปบางคนอาจจะเป็นครูสอนภาษาก็ได้นะคะ ครูสอนภาษา เป็นคนที่ให้คำปรึกษา แล้วก็ในเรื่องของงานบอกเลย เรื่องของงานดีนะคะ งานดีงานเด่นนะคะ งานดีเห็นอาจจะเป็นงานพวก หรืออาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะ เดินทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ งานเกี่ยวกับการเดินทาง งานเกี่ยวกับเนี้ยมันจะดีนะคะ โอเค โดยภาพรวมแล้วของชาวราศีกุมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ในเรื่องของการงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยอยู่เคียงข้างคุณ ขอให้คุณอ่ะ อ่า รู้จัก อ่า บางคนอาจจะต้องแบบหมั่นสวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญ หรือมีโอกาสไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ในเรื่องของการงานจะทำให้การงานคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ โอเค อันนี้ของชาวราศีกุมนะคะ มาดูสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะ การงานไปแล้วนะ ขอสับไพ่นิดหนึ่ง การเงินชาวราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาวราศีกุม เรื่องเงินนะ มีไพ่เดวิล ไพ่เดวิลเข้ามาเนาะ ไพ่เดวิลเป็นไพ่แห่งความกิเลสตัณหานะคะ ไพ่กิเลส ไพ่ตัณหา การเงินของคุณอ่ะ คุณมีความอยากเนาะ บอกเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีกุม คุณมีความอยาก อยากได้ อยากมีนะคะ อยากได้ อยากมี อยากเป็น มีความหวังนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมา มีความหวัง มีความ สุข มีโอกาส ความหวังในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมาจากไหน ไพ่ Emperor งานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ความมั่นคงมั่งคั่งของคุณเกิดจากสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำนะคะ การเงินบอกเลย เงินของคุณมาจากสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ลงลงแรงทำนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเรียนรู้นะ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ ในเรื่องของการเงินว่าปีที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเรื่องการเงินยังไง ปีนี้คุณต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่าจะจัดการยังไงกับเรื่องของการเงินนะคะ เนาะ เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้ <coughs> ในเรื่องของการเงิน แล้วก็การเงินของคุณจะส่งผลให้ครอบครัวคุณแฮปปี้มีความสุขนะคะ สิบถ้วยมีความสุขนะคะ ดีขึ้น ถามว่าการเงินคุณดีขึ้นไหม ถ้ามองโดยภาพรวม การเงินคุณดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นเยอะเลยแหละนะคะ จากสิ่งที่คุณทำเนาะ ลงมือลงแรงทำโอกาสต่างๆเข้ามา และที่สำคัญ ไพ่บอกว่าให้คุณรู้จักเก็บออมนะคะ ประหยัดเก็บออมมัธยัสถ์มากขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณนะ เดิน เดินทางมาถึงจุดเนี้ย มันถือว่าคุณได้เรียนรู้มีประสบการณ์ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะแล้วในเรื่องของการเงินชาวราศีกุมนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีไพ่เดวิลเข้ามา มีกิเลสตัณหา มีความอยากแหละ บางคนอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ เนาะ มีความอยาก เพราะว่าคุณเห็นว่ามันมีช่องทางมีโอกาสนะคะ แต่คุณก็ต้องเรียนรู้สิ่งที่ผ่านมา ไพ่โดยรวมการเงินของคุณชาวราศีกุมเดือน เดือน อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดี ดีนะคะ แล้วก็ อ่า อาจจะทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ครอบครัวคุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาทางด้านการเงิน จะมีคนเข้าคอย คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นพวกหัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่สำคัญรู้จักเก็บหอมรอมริบประหยัดมัธยัสถ์นั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ <coughs> อ่ะ การเงินมาแล้ว อ่า มาดูโชคลาภหน่อย โชคลาภชาวราศีกุมนะ ชาวราศีกุมมาดูโชคลาภของชาวราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะ โชคลาภ อ่า ขออนุญาตเนื่องจากต้อง ต้องสับให้เรื่อยๆนะคะ เนาะ <coughs> อ่า โชคลาภค่ะ ชาวราศีกุมโชคลาภ ได้ เออ โชคลาภของคุณนะ มาจากคนที่คอยช่วยเหลือ คอย support คุณนะคะ อ่า คอยช่วยเหลือ คอย support สองไม้เท้านะ ไม้เท้าจะเป็นเรื่องของการงาน โชคลาภมันเด่นในเรื่องของการงานนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ในเรื่องของการงาน โชคลาภของคุณได้ <coughs> ได้มาจาก อ่า คนที่คอยช่วยเหลือคอย support แล้วก็หกเหรียญขึ้นมา อ่า บางคนได้โชคลาภจากการที่คุณเป็นผู้ให้นะคะ ให้เยอะคุณก็ได้รับเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ แล้วก็ แต่คุณแต่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยสนใจ แล้วโชคลาภเนาะ บางทีโชคลาภไม่ได้คนอื่นเขานำมาให้แต่คุณรู้สึกคุณไม่สนใจประมาณนี้ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณมีความคิดเป็นของตัวเองในเรื่องของโชคลาภเนาะ <coughs> โชคลาภของคุณ ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละ เพราะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ Queen of Swords นะ อ่า สิ่งที่คุณลงมือทำลงมือนั่นแหละ โชคลาภของคุณ อืม คุณมีโอกาสมีโชคลาภนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ ไพ่เดอะซันขึ้นมาสุดท้ายเลยนะคะ บอกแล้วนะ โชคลาภของคุณมาจากเรื่องงานเป็นหลัก และคนมีคนคอยช่วยเหลือคอย support แล้วก็ อ่า โชคลาภได้มาจากการที่คุณเป็นผู้ให้เนาะ ผู้ให้ ไพ่ The Sun ขึ้นมา The Sun ขึ้นมา The Sun เนาะ ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ย อ่า <coughs> เลขไพ่ The Sun เป็นเลขสิบหนึ่งกับเลขเก้าเนาะ เนาะ ไพ่บอกเลยคุณมีโอกาสมีโชคลาภใหญ่เนาะ มีโอกาสมีโชคลาภนะคะ ของชาวราศีกุมเนาะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะ โอเค นี่คือโชคลาภของคุณ ถามว่าเด่นไหม มันก็เด่นนะ ได้ไพ่ The Sun นะ อ่ะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักจะดูความรักคนโสด คนมีคนคุยและคนมีคู่นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ความรักของคนโสดก่อนเลย ขอคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดชาวราศีกุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ คนโสด ได้ไพ่ Knight of Pentacles จะมีคนเข้ามานะคะ คนโสดนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่มี อ่า ฐานะแหละ เขาเป็นคนที่มีอำนาจบารมี อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้เข้ามาหาคุณนะคะ ชาวราศีกุม และเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันไพ่ Magician เข้ามานะคะ สี่ถ้วย แต่คุณไม่สนใจ คนโสดนะ คุณไม่สนใจ โอ้ขออภัย <coughs> คุณไม่สนใจ เออ เขาเข้ามาให้ความรักความรู้สึกดีๆกับคุณเนาะ แต่และเขามาเป็นผู้ให้ อ่ะ โอเค <coughs> เขาเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ คนโสดชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาคอยช่วยเหลือ <coughs> ให้ความรักนะคะ แล้วก็มีปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่ปัญหาของคุณคือคุณยัง คุณยังไม่สนใจเท่าไหร่ เขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะ อ่า คนในเครื่องแบบเนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะ อ้าว บอกแล้วมีคนเข้ามา แต่จะตัดสินใจยังไงขึ้นอยู่กับคุณละกัน อ่ะ คนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุยแล้ว จะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยนะ อ่ะ คนที่มีคนคุย ได้ไพ่ The Sun ขึ้นมา เนาะ ไพ่ The Sun เนี่ยแสดงว่าโอเคแหละ คนที่มีคนคุย อืม Wheel of Fortune ด้วยนะคะ เอ่อ มีโอกาส มีสิ่งดีๆนะคะ ระหว่างคนคุย แต่ปัญหาอุปสรรคมันก็มีอยู่ คือมันสามารถที่จะคุย มันสามารถไปต่อได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณคือ ตัวคุณน่ะอาจจะอยาก หรือตัวเขาก็ได้ อาจจะอยาก อืม มั่นคงในเรื่องของการงาน และก็ยังรักอิสระ อาจจะใครคนใดคนหนึ่งก็ได้เนาะ ยังรัก ยังรักอิสระ ยังรักความสุข ยังรักความสนุกอยู่ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะ อ่า มีชีวิตคู่นะคะ สำหรับท่านที่คุยเนาะ ปัญหามัน บางทีก็เลยแบบว่า เออ ช่างมันเถอะ <laughs> นะคะ ประมาณนั้นนะ เพราะว่าสำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ จริงๆคุณก็คุยกันได้ด้วยดี ไปกันได้ด้วยดีนะคะ ไพ่ The Sun มันเป็น มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะ มันเป็นการ การเริ่มต้นปีที่ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาระหว่างนั้นก็ได้ ปัญหาของคุณหลักๆคือ เอ่อ อาจจะยังไม่ ยังไม่อยากมีชีวิตคู่ อ่ะ แล้วแต่ตัดสินใจนะคะเนาะ ไพ่ก็ออกประมาณนี้แหละ เนาะ <coughs> อ่ะ มาดูคนมีคู่เนาะ ความรักคนมีคู่ชาวราศีกุม อ่า อย่าลืมนะคะ การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูอย่างมีสติเนาะ มาดูคนมีคู่ชาวราศีกุมค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกุมนะ อืม คนมีคู่ชาวราศีกุม ว้าว ได้ไพ่ King of Pentacles เลย คนมีคู่ชาวราศีกุมรู้สึกคุณจะรวย รวยเรื่องเงินทองทรัพย์สินความรักนะคะ อ่า King of Pentacles นะ รวย แล้วก็คุณมียุ่งยากเรื่องงานนะคะ คนมีคู่เนาะ จะยุ่งยากเรื่องงาน งานอาจจะยุ่งงานอาจจะเยอะอะไรประมาณนี้ ยุ่งเรื่องงานนะคะ เออ แต่คุณรักกันดี ไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวราศีกุมสำหรับท่านที่มีคู่นะ ของปีหกเก้านะ คุณรักกันดี ช่วยกันทำงาน ไพ่ The World ค่ะ อ่า บางทีพวกคุณอาจจะเป็นความรักทางไกล หมายถึงว่า อ่า อาจจะต้องเดินทางบ่อยอะไรบ่อยเนี่ย ไพ่ The World หรือว่า อ่า อาจจะอยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้ แต่คุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เก็บเงิน ประเด็นคือคุณมองเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็เรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะนะคะ ด้วยสร้างเนื้อสร้างตัวเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องของอาชีพความมั่นคงเนี่ยค่ะ ไพ่ Emperor บอกเลยชาวราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ โอเคค่ะคุณแฮปปี้มีความสุขรักกันดีนะคะแฮปปี้มีความสุขรักกันดี แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ โอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีกุมสำหรับท่านที่มีคู่เนาะ <coughs> มาดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมบ้างเนาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะ อ่า ขอสามใบค่ะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้าง โอเค มาดูค่ะ ไพ่ใบแรก ไพ่อยากบอกในเรื่องของโซเชียลนะ เออ บางทีเรื่องโซเชียลนี่แหละ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ คนเราน่ะ <coughs> บางคนชอบเนาะ ชอบโพสต์ลงโซเชียล ชอบแสดง อ่า อะไรบนโซเชียลนะคะ มันก็เป็นดาบสองคมนะคะ ในเรื่องโซเชียล บางอย่างก็ดีค่ะ บางอย่างมันก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมโพสต์ลงแล้วอะไรบ่อยจังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ ไพ่บอกเลยนะ ระวังอุบัติเหตุ อุบัติเหตุรถล้มมอไซค์ อุบัติเหตุจากการถูกสัตว์ ทำร้ายกัดต่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อุบัติเหตุอันนี้เนาะ ให้ระวังนะคะ ระวังอุบัติเหตุไม่พอ อุบัติเหตุอาจจะเกิดจาก <coughs> ถ้ามองตามรูปภาพเนาะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อ่า เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่ อ่า อยู่ที่เราไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำให้เขาไปนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเนาะ เขาจะได้ไม่มาระรานหรือว่าไม่มารังควานเรานะคะ แล้วก็ <coughs> บอกเลยนะชาวราศีกุมให้ แล้วก็ อ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ หาเวลาไป กินข้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หาเวลาไป สังสรรค์ในครอบครัวบ้างนะคะ แล้วก็ทำครอบครัวให้มันมีความสุข มีความแฮปปี้ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านบ้างนะคะ จะทำให้ คุณเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นเจริญขึ้นนะคะ แล้วก็ทำอะไรไม่ติดไม่ขัดนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือน แล้วก็อยากแนะนำนะคะ แล้วก็สิ่งไหนดีรับไป สิ่งไหนคิดว่าไม่โอเคนะคะ ก็นำไป ปรับปรุงพิจารณาแล้วแต่เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ